รายงานการดำเนินงานระดับคุณธรรมต้นแบบโดดเด่น ภายใต้แผนปฏิบัติการด้านการส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติ ระยะที่ สอง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเชียงม่วน จังหวัดพะเยา หนึ่ง กระบวนการพัฒนาสู่การเป็นคุณธรรมต้นแบบโดดเด่น สกรระดับอำเภอเชียงม่วน ใช้แนวคิดเชิงระบบเพื่อพัฒนาคุณธรรมในองค์กร ได้แก่ Input คือบุคลากร ผู้เรียน ผู้ปกครอง ชุมชน ทรัพยากร และนโยบาย Process คือการวางแผน การพัฒนา และการดำเนินกิจกรรม Output คือการเกิดพฤติกรรมคุณธรรมในบุคลากรและนักเรียน Outcome คือการเป็นต้นแบบที่ยั่งยืนและขยายผลสู่ภายนอก นอกจากนี้ได้ศึกษาสภาพปัญหา วิเคราะห์บริบท และวางแผนพัฒนาคุณธรรมแบบมีส่วนร่วม โดยกำหนดเป้าหมายหลักคือ การสร้างคนดีมีคุณธรรม บนฐานภูมิปัญญาท้องถิ่น สู่สังคมเชียงม่วนที่น่าอยู่ โดยเน้นคุณธรรม ห้า ด้าน และเชื่อมโยงกับระบบบันทึกความดี มีการดำเนินโครงการส่งเสริมคุณธรรมอย่างหลากหลาย เช่น อบรมอาสายุวกาชาด โครงการปลูกฝังจิตอาสาและค่านิยมหลัก สิบสอง ประการ การส่งเสริมทักษะชีวิตและการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ การสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้และสังคมแห่งคุณธรรม การยกย่องต้นแบบผ่านกิจกรรมฮอมบุญธนาคารความดีดิจิตอล พร้อมกับการเผยแพร่ผลผ่านเว็บไซต์ จดหมายข่าว คลิปวิดีโอ และนิทรรศการ รวมถึงการจัดเวทีเรียนรู้ร่วมกับเครือข่ายในระดับตำบล อำเภอ และจังหวัด โดยเน้นการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนในการพัฒนาและขับเคลื่อนคุณธรรมอย่างยั่งยืน สอง บทบาทของผู้นำ มีการกำหนดวิสัยทัศน์ที่มุ่งเน้นการส่งเสริมคุณธรรมให้ชัดเจน และสอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา โดยเน้นการเป็นแบบอย่างที่ดี ในด้านวินัย ความสุจริต จิตอาสา ความพอเพียง และความกตัญญู พร้อมทั้งสื่อสารเจตนารมณ์ด้านคุณธรรมอย่างต่อเนื่อง เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้แก่บุคลากรและผู้เรียน มีการร่วมมือกับทีมงาน วางแผนพัฒนาคุณธรรม ส่งเสริมการสร้างนวัตกรรมด้านคุณธรรม และสนับสนุนการสร้างเครือข่ายชุมชนแห่งการเรียนรู้ รวมถึงสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่ส่งเสริมคุณธรรมอย่างยั่งยืน สาม กิจกรรมที่มีความโดดเด่นขององค์กร หนึ่ง เชียงม่วนโมเดล นวัตกรรมการพัฒนาคุณธรรมบนฐานภูมิปัญญา และระบบบันทึกความดี สอง สื่อความรู้บอร์ดเกมเพื่อการเรียนรู้ใช้ในสถานศึกษาและเผยแพร่สู่ภายนอกสถานศึกษา สาม ระบบบันทึกความดีเป็นเครื่องมือที่ช่วยสะท้อนการเข้าร่วมกิจกรรม เพราะความดีคือมรดกที่ยิ่งใหญ่กว่าคำสอน และภูมิปัญญาคือรากฐานของคนดีเชียงม่วน
เกิดลืมตาขึ้นมาใต้ฟ้า เชียงม่วนดินแดนแห่งนี้
ถิ่นล้านนามากประเพณี นี่แหละ